น้องภพครับ ตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกมากถึงขนาดเจออุลังอุตังเลยอะเพราะเจ้าเป็ด duck มันนำทางเรามานะเนี่ย แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ ป่าลึกมันอยู่ตรงไหนของป่าแล้วล่ะ เราอยู่ในป่าลึกเรากำลังดูที่พิกัดเราอยู่ตรงไหน เราจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆ
เฮ้ยมันมีอันนั้นให้ดูอยู่นะ GPS อะ
มีอีกใช่ไหมมี GPS ตรงนู้น อ๋อเขาเรียกว่าแผนที่ <laughs> ใช่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้
เฮ้ยหรือว่าจะเป็น duck หรือเปล่า
เจ้าเป็ด duck เจ้าเป็ด duck ของเราอะเหรอเรากำลังหลงทางอยู่พอดีเลยอะมันรู้เลยนะว่าเราเนานี่ไงนี่ไง มันนำทางเรามา เอาเจอแล้วเจอแล้วโอ้เจ้าเป็ด โอเคโอเค มันบอกว่าให้มาทางนี้ฮะ เจออะไรอะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
มันคือ
ลาบูบู ต้องสุ่มลาบู
กล่องสุ่มลาบูบูกล่องแรกเลยครับ เย้ในที่สุดเราก็เจอแล้วอุ้ยกำลังหลงทางอยู่พอดีเลย
แล้วเรามาแกะดูกันไหม
แกะเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยวเราจะต้องรวบรวมให้ครบ อ๋อ ในป่าแห่งนี้เราจะมีกล่องสุ่มลาบูบูเยอะมากเลยนะ เราต้องหาให้ได้เยอะที่สุด พอเราหาครบแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะพร้อมๆกันโอเคไหม งั้นเดี๋ยวเราจะต้องลุ้นต่อไปว่าเราจะเจอกล่องต่อไปตรงไหนอุ้ยเจ้า Yellow Duck นี่สุดยอดตามทางเลยอะกำลังหลงทางอยู่พอดีเลยอะเมื่อกี้น้องภพบอกว่าให้ตาม GPS ไปใช่ไหมตามเจ้าเป็ด duck ดีกว่า
ฮัลโหล
<laughs> นี่เจอกล่องแรกแล้วนะเพื่อนๆโอ้ปากเป็ดใหญ่มากโอเคเก็บไว้เลย เดี๋ยวเราจะหาให้ครบก่อนนะไม่รู้มีกี่กล่องนะในป่านี้นะ
ให้เป็ดมาถือดีกว่าให้เป็ดมาถือ
ให้เป็ดถือดิเปิดถือยังไง
ให้เป็ดถือ
<laughs> หนีบหนีบหนีบ
แต่หนูอยากได้ไอ้
เจ้าเป็ดเขาเรียกว่าหนีบ
แต่อยากได้ไอ้ตัวนะ
ฮะ
เนี่ย
โอ้เราจะได้ครบทุกตัวไหมเนี่ยนอนหลับเลยเนี่ยนะ
หนูอยากได้ตัวใส่หมวกเพราะมันน่ารักดี
น่ารักอ่ะดูดิเพื่อนๆโอ้ลาบูแบ้ กล่องสุ่มลาบูแบ้
อยากได้ตัวใส่หมวกเพราะมันน่ารักดี
โอเคเลยเดี๋ยวเราจะเก็บให้ครบเลยนะในป่านี้จะมี monster อยู่ด้วยเห็นไหมน้องภพป่าลึกขนาดไหนเนี่ยมี monster แบบนี้อยู่ด้วยเห็นไหม
แล้วหนูก็ดูคลิปมา
ฮะ
หนูเขาบอก
พวกนี้มันอยู่ในป่าใช่ไหม
ใช่
เจ้าตัวเนี้ย
อยู่ในป่า
เนี่ยไงลึกมากเห็นไหมเราเข้ามาจนถึงเนี่ยโอ้ป่าลึกมากจนกระทั่งเจอลิงอุคังอุลังเลยเฮ้ย <laughs> อุตังอุลัง
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อุรังอุตังลูกที่ถูกอ่ะ <laughs> โอเคไปต่อ
<laughs> เอ้ยแม่ห้ามจับเส้น
แต่ กรงนี้คืออะไรตัวอะไรน่ะวิ่งเมียแคทใช่ไหม
มีแคท มันมี
วิ่งดุกดิกดุกดิกมีอะไรครับ
หนอน
หนอนอะไรนะ
หนอนชีสด้วย
หนอนชีสโอ้
มันชอบกินหนอนชีส
เฮ้ย20 บาทเอาไหมเอาไหมให้มันไหม ให้ยังไงอ่ะมันต้องยังไง
มันจะแกะกินเองหรือเปล่า
อ๋อนี่เขามีตรงนี้นี่มีร่องอย่างนี้ไหมเอาไหมป๊าป๊ามาให้หนอนชีสมันดิแม่อยากรู้ว่ามันกินยังไง
นอนชีส
อ๋อน่าจะหย่อนลงไปนี่ในถังถาดนี้แล้วเดี๋ยวจะดูว่ามันกินยังไงไปขอหนึ่งกระปุกหน่อย20 บาท
มันจะแกะกินเองหรือเปล่า
นี่หนอนชีสเหมือนคล้ายๆหนอนที่เอาไปทอดที่ไอ้นี่เลยอะร้านแมลงทอดอะ
แต่อันนี้ข้างในมันเป็นยืดๆเลยนะคะ
<laughs> คล้ายๆว้าข้างในจะยืดเลยใช่ไหมธัญญาเคยกินใช่ไหมลูก
ย่าเอามาแล้ว
เคยเห็นมัน
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ย่าเอามาแล้ว
เอามาแล้วหนึ่งอันไปเดี๋ยวเอาตังหยอดได้แล้วนะอ่ะพี่ธัญญาช่วยจับน้องเอาอย่างนี้ดีกว่าใส่ถ้วยดีกว่า20 บาท เปิดฝาก่อนโหมันเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมขุดหลุม
หลุมแล้วอ่ะ เอาอาหารไปฝังซะหน่อย
ฝังหนอนชีส <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวลองดูที่ว่ามันกินยังไงก็จะเทแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่ไปในนี้ไง
อะไรธัญญาทำอะไร ดีดีดี
ฝาก็ อุ้ย อุ้ยโอ้
มันแช่แข็งด้วย
โอ้มันเป็นหนอนชีสแบบแช่แข็งเรากำลังแบ่งครึ่งเมียแคทนะเพราะว่ามันมีสองกรงใช่ไหม
ใช่ใช่สามคนอ่ะ
สามเลย
1 2 3
จะลองดูว่ามันกินยังไงดูสิอ่ะน้องภพคอยดูนะ
อ้าวไปแล้ว
เออเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเราจะหย่อน
ทำดีๆทำดี
แล้วค่อยนะดูนะ อึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันรู้มันรู้มันรอมันมองเลย มันรู้ว่าเฮ้ยมีคนเอามาให้มันแล้ว
อันนี้เทลงไปเลยนะคะ
ๆเออเฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงอะมันต้องก็คว่ำเลยมั้งน่าจะคมอะ
ความ
เอาให้มันต่ำๆหน่อยไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วเพื่อนๆ
ดู
เฮ้ยลงไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยมันกินใหญ่เลยอะเมียแคทอุ้ย <laughs> กิ้งล่วงอ๋อเนี่ยหย่อนลงไปแล้วก็ล่วงบุ๊บบุ๊บ แล้วมันก็กินอย่างนี้อู้อร่อยเลยอะหนอนชีสอะ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
<laughs> สามตัวสามตัวอุ้ยมันน่ารักเนาะ
อร่อย ใช่
แต่น่าจะฉี่เหม็นมาก
อืม
ก็เหมือนแมวอะแหละ
อยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงอยาก
อยากเลี้ยงแล้ว <laughs> อยากเลี้ยงเมียแคทแล้วพี่ธัญญาบอก
เอาไปไหนเอาไป
นี่ยังมีอีก
มาเดี๋ยวป้าทำเอง
หาให้ครบ 3อันเลย
ทำให้
เอาให้ครบ3กรงเลยอันนี้มันมี3กรงนะเมียแคทอ่ะ นี่ไอตัวนี้ตัวน้อยอ่ะอันนี้ตัว
ดูมั่ง
มีกี่ตัว
น้อย3 ตัวเหมือนกันไปใส่ช่อง
สามตัว
อะไรหรอครับ
3 ตัวเอาให้ครบใช่ไหม
โอเค อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ธัญญาหย่อนนะเพื่อนๆดูนะกำลังจะล่วงบัวกำลังจะล่วงบัว
เอ้ยรีบกิน
กิน เมียแคทมันชอบกินหนอนชีส เลยไม่เห็นเลยว่ายืดยังไงเราต้องเอามาบี้ยืดแล้วมั้งลองดิอยากรู้ว่ามันยืดยังไงอ่ะ
โอ้มันแช่แข็งนะแมน
มันแข็ง
ดูดิ
ดีดิว่ามันยืดยังไงนะเพื่อนๆเฮ้ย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 
มันแช่แข็งมันเลยไม่ค่อยยืด
เนื่องจากมันเย็นใช่
เย็น มันต้องสด
มัน ต้องสดๆมันถึงจะยืดเดี๋ยวป๊าป๊าไปล้างมือด้วยนะ <laughs> บี้หนอนชีสไปแล้วจะใส่ให้ครบ3กรงเลยนะครับป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าอุ้มน้องภพเขาอยากหย่อน
นี่
อยากเอาไปให้เจ้าโว้อันนี้มีตั้ง5
อันนี้นะ โอ้
6
แล้วมันเอาถาดไปนู่นแล้วอ่ะ
เอาถาดไปไกลเลยดู
เดี๋ยวนะเราต้องเอียงหน่อย
มันดันถาดไป
กะให้ตรงตรงยัง
ตรงยังน่าจะตรงแล้วแหละไม่ตรงก็ลงซ้ายไม่เป็นไรมันกินได้แหละ
ตรงยัง ตรงแล้วนะ หนึ่งสอง
3โอ้1 2 3 4 5 6ตัว
อุ้ยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
เออโอเคครบ กินคนละตัว
6ตัวอันนี้6ตัวได้คนละชิ้นโอ้โหสรุปวันนี้ได้ให้ครบเลยนะ
ธัญญาไปเก็บ เออ
ครบเลยทุกตัวเลย เป็นไงน้องภพได้ให้อาหารหนอน
ดูดิ ฉันยังหิวอีก
ไม่ใช่ให้อาหารหนอนดิให้
ฉันยังหิวอีกอ่ะ
อาหาร
โอ้นี่แสดงว่า
อุ้ยเยอะอันนี้คงเยอะ
ลูกมันแสดงว่าแม่มัน
มีแม่มีลูกดูแล้วมีตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ
เรื่องของคนเลยอ่ะ
เหมือนเลย เอ้นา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 ยืนเหมือนคนนานานาดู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 เอาขายห้อยน้องภพลองทำท่าเหมือนเมียแค่ที่ทำมือเหมือนมันดิ น่ารักอะ meerkat อะโอ้มี6ตัวเลยนะเยอะมากนะพออาหารหมดมันเข้าบ้านไปแล้ว อุ้ย อุ้ยเสียงอะไรวิ่งหนีเลย พี่ธัญญาไปทำเสียงอะไรทางโน้นอะ อันเนาวิ่ง <laughs> ดูตังป้อมแล้วแบบอะไรเนี่ย ตกใจเสียงโค้งเค้งอุ้ย น้องพบ
หนูก็ทำ
เดี๋ยวมันตกใจ ไปกระโดดมันตกใจมันไปจ่อตรงนู้นหมดเลยอุ้ยน้องภพครับ ข้างหลังเรามีลูกสิงโตด้วยนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงกำลังกระโดดเลยอุ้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 ย มันเล่นมันเล่นมันเล่น เนี่ยดูสิเพื่อนๆป้าจะวิ่งไปไหนแม่ก็เหนื่อยเอามาอยู่แถวนี้แถวนี้โอ้ดูสิโอ้มาแล้วมาแล้วอ๋อมันเหมือนอยากเล่นมันจะไปเล่นกับเด็กเห็นไหมนะ มันกำลังเห่าอะเนาะเด็กอะเนาะกำลังอยากเล่นเลยมันไม่เหมือนตัวผู้ใหญ่อะตัวผู้ใหญ่มันจะนอนมันขี้เกียจ อุ้ยอุ้ย มันไม่กัดมันไม่กัด มันอยากเล่น สิงโตเด็กมันก็เหมือนเด็กเห็นไหมพลังงานเยอะถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะนอนดีกว่า <laughs> เหนื่อยหอบ เหนื่อยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวแม่จะถ่ายใกล้ๆนี่เพื่อนๆดู สวัสดี ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งเลย เป็นเด็กก็อย่างเงี้ยเนาะซุกซนนะเนาะ วิ่งไม่หยุดเลยโอ้เป็นเด็กก็จะซุกซนเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาจับแล้วมันไม่กัดนะลูกเขาเลี้ยงมันมาตั้งแต่น้อยอ่ะเนี่ยสวัสดีชื่ออะไรกันบ้างอ่ะไม่ได้อ่านไปน้องพบหิวข้าวหรือยังลูก
หิว
หิวยังจะได้กินสิงโตเอ้ยไม่ใช่ กินหนอนชีสนู่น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 วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว เด็กมันมีพลังงานเยอะผู้ใหญ่ก็เหนื่อยเลย วิ่งตามกันเหนื่อยเลย
บ้ามันชื่อว่าอะไร
ไปดูกรงอื่นต่อจะเล่นกับมันเหรอ เหนื่อยแล้วครับเฮ้ยหอบเลยอะ เหมือนน้องภพอะพอเหนื่อยแล้วถึงจะมานั่งใช่ไหมตอนนี้ยังไม่เหนื่อยยังมีพลังอยู่ใช่ไหมครับ พักยัง พักยังเหนื่อยยังมาแล้วมานอนแล้วมานั่งแล้วเหนื่อยยังสิงโตลูกมันนะเนี่ย ตัวมันเริ่มเลยหนักนะเนี่ยอุ้ย แวกแวกแวกอุ้ย อุ้ยนู่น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 เดินเข้ากรงนกไปแล้วอุ้ย นี่คือทางเข้านี่ป้ายเขาบอกว่ากรงนกใหญ่กรงนกใหญ่กรงนกใหญ่ครับน้องภพเจ้า เป็ดบอกว่ากรงนกใหญ่ จะให้เราเข้าไปในนี้แน่ๆเลย เอาละเดี๋ยวเราจะเข้าไปในกรงนกใหญ่กันโอ้แล้วเราจะโดนเหยี่ยวหิ้วไหมอะลูกกรงนกใหญ่นกใหญ่แบบนกเหยี่ยวปะว่าหิ้วอย่างเงี้ยหิ้วอย่างเงี้ย
ไปเลย
เออหิ้ว
ไหนอะนกเหยี่ยวอ่ะ
นั่นนะสิหิ้วสองข้างอย่างเงี้ย
ไม่มีอ่ะอ้าว
นกใหญ่อะมันก็เป็นนกเหยี่ยวสิถ้าไม่ใช่นกเหยี่ยวก็ต้องเป็นนกอินทรี โหอันนู้นสลักหินน่ะ อันนู้นเขาทำใช่ไหม
เขาทำค่ะ
นึกว่ามันเป็นหินโบราณเมื่อกี้เราเดินตามทางเป็ดมาเข้ามาในกรงนกใหญ่ เจ้าเป็ดทองคำฮะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ชี้ นี่มันเจ้ากล่อง monster ลาบูแบรนี่นะ <laughs> กล่อง monster ลาบูบี้
สองกล่องแล้ว
สองแล้วเย่ กล่อง monster ลาบูบราลาบูแบลาบูเบ
ตัวคนหนูก็มีหนูได้
นี่
secret มา
เหรอ
แต่ตัวปลอมแต่น่ารักนะ
ตัวนี้จะเป็น secret ซีอะไรก็ไม่รู้นะจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปลุ้นกันได้กล่องที่2แล้วครับเดี๋ยวเราไปแกะทีเดียวเลยนะครับ
อยากได้หนูอยากได้ไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวที่มัน
นอน <laughs>
ตัวนอนมัน
หนูชอบไอตัวเนี้ย
อ๋อโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปผจญภัยในกรงนกใหญ่กันต่อ
ได้
เราอาจจะเจอเจ้า monster ลาบูแบ้ อีกหลายๆกล่องเลยครับไปกันเลย